จับเยอะแล้ว
ดูพี่เขายื่นมาแล้ว อันน่ะอันน่ะ
นิดเดียวนะนิดเดียว
อันน่ะโอ้โหสื่อมวลชนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยข้างหน้า
เป็นแต่ไปเป็น feel แต่ไป
แต่เป็นอะไรไป
ให้พี่เติ้ลและพี่เฟิร์สวันทักทายพี่ๆติดฝนแฟนๆคลับเราหน่อยนะครับ
ก็
สวัสดีได้
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีครับทุกคันก็โหดีใจมากครับที่แบบทุกคนมาหากันเยอะขนาดนี้ก็
บผม
ทุกคน <laughs> ร้อนใช่ไหม
นี่ต้องบอกเลยว่าชื่อแฟนคลับชื่อติดฝน
ครับผม
ฝนก็มาจริงเลยฝนตกในฤดูหนาวเลยแต่ทุกคนก็ยังอยู่เพื่อจะเจอเติ้ลและเฟิร์สวันด้วยนะ
ใช่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไม่เปียกใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหเปียก
แต่ไม่เป็นไรไงมีความสุข นะ
ครับผม
โอเคก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับผู้บริหารกันก่อนนะครับผมโอเคครับผมลำดับต่อไปนะครับให้พี่เอด้วยได้ไหมครับทุกคนนะปรบมือดังๆได้เลย
ได้เลยครับ
วันนี้นะครับใครถ่ายรูปไปแล้วนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็ก พี่เอและพี่เปิ้ลด้วยนะครับขอบคุณนะครับเชิญพี่เอพี่วันนี้หล่อไหมวันนี้หล่อไหม โอ้โอเคเลิศเลยล่ะวันนี้มาในลุคเจ้าชายกันเลยเป็นเจ้าชายอะไรกันบ้าง
ครับผม ครับผม
แต่ยังไม่ตอบละกัน
เป็นเจ้าหญิง
ฮะ
เราเล่นนะครับเป็นเจ้าชายโอ้เท่ขนาดนี้เป็นเจ้าหญิงได้ไง
เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายชายเย็นโอเคอ่ะ
ชื่อชายชายเยเป็นแบบนั้นไป
อ๋อชอบอ่ะชอบ
เป็นโกโก้เป็นอะไรไป
ถูก
อ่ะโอเคพี่เติ้ลพี่เฟิร์สวัน
ครับผม
วันนี้ได้มาร่วมงาน Once X เติ้ล First One Magical Event รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
ครับ
ก็จริงดีใจมากครับเพราะเราเคยร่วมทางกับทาง Once แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งก็ดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบทาง Once ชวนมาครับผมแล้วบรรยากาศมันดีมากแบบมีแบบต้นคริสต์มาสคือ
จริงครับ ใช่
มันเป็นบรรยากาศที่แบบ festive ช่วงนี้ด้วยอบอุ่นมาก
อบอุ่นมากอบอุ่นใจ
อบครับผมอุ่นด้วยฮะ
อบ ทั้งอบอ้าวและอบอุ่น
อบ แต่ฝนตกไงฝน
อ่าเป็น feel นั้นไป
แต่ว่า
ตกเป็น feel นั้นไป
เลิศเลยทีเดียวล่ะ
เลิศเลยทีเดียวฮะ
ครับผม
ครับเฟิร์สวันรู้สึกไงบ้าง
ผมก็ดีใจครับ คือก็อย่างที่พี่เติ้ลบอกครับผมจริงๆเราเคยร่วมงานกับทาง ONCE แล้วก็ขอบคุณทาง ONCE มากๆครับผมที่แบบว่า choose พวกเราอีกรอบหนึ่งแล้วก็แบบโอ้รอบนี้คือแบบว่าเป็นแบบยิ่งใหญ่เลยแบบเป็นมีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่เลย แล้วก็แบบ ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆเลยครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆครับผม
นะ อยากให้มีอีกหลายๆงานเลยนะครับวันรบกวนนะฮะเนาะโอเคเนาะมาอ่ะถ้าพูดถึงดิสนีย์
ฮะ
สองคน
ครับ
นึกถึงอะไรกันบ้าง
ดิสนีย์เหรอสำหรับผมนึกถึงเพลง
อ่า
นึกถึงเพลง
อย่างเช่น
ร้องเลยไหม
อย่างเช่น
<laughs>
อย่ายิงเร็วสิ
เออเพลงเพราะว่าการ์ตูนดิสนีย์หลายๆเรื่องก็จะมี
อ่
ก็มี
เพลง
า
เพลง
ประกอบ
เป็น feel นั้นไป
แปลว่าเติ้ลนี่ชอบดู
ชอบดูฮะชอบดูเพราะเราชอบดู
เออ เลิศนะสองคนนี้เขาตอบคำถามด้วยคำถามและคำตอบอันแรกอีกทีหนึ่งนะ
<laughs>
อ่ะเฟิร์สวัน พูดถึงดิสนีย์เรานึกถึงอะไรครับ
อ้าวอยากช็อตไหม
เอออ่ะให้
มันก็ต้องนิดนึงมันคือ
อ๋อ
อ๋อ
มันมีหลายอย่างมากแต่ว่าถ้าให้เลือกอย่างเดียวเลยก็นั่นเป็นดิสนีย์แลนด์
อ่าเคย
อุ้ย
คือ
ไปมาหรือยัง
ยังครับอยาก
อยากไปอยากไปกับใคร
ไปมาก ไปคนเดียวครับ
อ๋อ
ไปคนเดียว
อ๋อคนเดียว
ไปคนเดียวมันเล่นไม่สนุกนะจริงๆดิสนีย์แลนด์
เออ
จริง เดี๋ยวต่อคิวอาจจะถึงคิวเนี่ยโอ้โหรอคนเดียวมันเหงา
งั้นก็ได้
มันต้องมีเพื่อนไปด้วย
เดี๋ยวไปกับแม่
โอเค
ก็ดีก็ดีไปกับครอบครัวก็ดี
ก็ดีไปกับครอบครัวจริงอัน
อ่า
อบอุ่น
นี้ก็เห็นด้วย
ครับ
ไปใครอีกไหม
ครับเป็นอย่างนั้นไป
เผื่อแม่เดินเดินเหนื่อยไปกับใครอีกไหม
เออผมแม่เดินเหนื่อยนะเพราะว่าบางทีมันต้องเดินไกลต้องแย่งกับคนแบบว่าไปต่อคิวนะ
ไปกับยาย
อ่า
อ่า โอ้โห
เป็นคนรักครอบครัวเขาเป็นคนรักครอบครัว
เป็นคนรักครอบครัว
เออไปไปเถอะไป <laughs> ไปไปเราไปด้วยกันทั้งหมดนี้แหละดิสนีย์
ครับผม
ครับ
แลนด์เนาะไว้มีโอกาสใครอยากเห็นเติ้ลและเฟิร์สวันไปตะลุยดิสนีย์แลนด์ทั่วโลกก็ส่งเสียงไปหาทางวันได้
โอ้โห
ว้าว
ทั่วโลกเลยนะทั่วโลกผมไปนะ
เอาสิ เออ
ผมไป
เออผมไปด้วย
ครับผม
ครับ
มาโอเค ต่อไปพูดถึงดิสนีย์ก็ต้องนึกถึง character ตัวการ์ตูนต่าง
ได้นะไม่ติด
ไหนลองไปยืนเทียบ
ฮะผมยืนเทียบเหรอ
อ้าว ว่าเหมือนไหมไง
อ่ะได้ไม่ติด
เออ
สวัสดีจ้า
เอ้ย
สวัสดีครับนี่ถือว่า
เฟิร์สวันเราคิดคำตอบไว้ด้วยนะ <laughs> ให้มันเหมือนอยู่ น่ารักเหมือนกันโอเคขอบคุณพี่เติ้ลด้วย
ครับผม ครับผม
อะไรพี่เติ้ลคิดว่าเราเหมือนอะไรที่สุด
อะไรนะ
คิดว่าเราเหมือน
ผมเหรอ
character ไหนที่สุด ดูจากทรงแล้วเนี่ย เขาเหมือนนี่นะ เจ้าชายในราพันเซลเหมือนกันนะ เหมือนไหม
ชื่อว่า
เฟิร์สวันรู้ ใช่ไหมล่ะ แต่เราไม่ตอบเรามาตอบคำถามเราดีกว่าว่าเราคิดว่าเราเหมือนใครเออ
ครับ ผมเหมือนใคร
เหมือนมิกกี้
เออ
ฮะ
อะไรนะ
ใครนะ
เอลซ่าเขาบอกเหมือนเอลซ่า
เอลซ่า
ว้าว
Let it go สิ
ลอง
Let it go
นี่
เออ
feel นี้ไป
นั่นไป
เราคิดว่าเราเหมือนไหม
ผมเหมือน
ผมเหรอ
ผม
ผมเหมือนแหละผมเหมือน
อ๋อเป็น ผมเป็นชายหญิง
อ๋อ
พูดไทยมา
โอเคโอเคโอเค
เก่งครับ
โอเคอ่ะเหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอะไร
เข้าใจเข้าใจ เอา
โอลาฟไปโอลาฟอ่ะ มิกกี้เมาส์
เหมือนมิกกี้เมาส์
เออพูดว่าเจ๋งแจ๋วด้วยเสียงมิกกี้เมาส์ดิ
เจ๋งแจ๋ว
เออ
เหมือนนะ เหมือนเลยแหละ <laughs> พี่ว่า
<laughs> สายตาเติ้ลสายตาเติ้ลคือเหมือนจริง
ไม่ เออ เหมือนเลยแหละ
เออเหมือนนะ เหมือนไหมทุกคนแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็น่ารักทั้งหมดโอเคเนาะ
ขอบคุณครับผม
นี่พี่ก็ต้องโอเคเนาะตลอดเวลาพี่ชอบมากเข้าใจแล้วเวลาใน
ครับผม
X อะเวลาคนนู้นคนนี้คุยกับ เฟิร์สวันเรารู้สึกว่าเออชอบเฟิร์สวันนะเนาะมันคุยสนุกไง
ครับ
เออ
ขอบคุณครับผม
<laughs> โอเคอะแล้วถ้าเฟิร์สวันคิดว่าพี่เติ้ลเหมือน character ในดิสนีย์ตัวไหนบ้าง หรือเอาเติ้ลก่อนเติ้ลคิดว่าเฟิร์สวันเหมือนใคร
สลับกันบ้างสลับกันบ้าง
เอาสลับกันบ้าง
ผมก่อนเลย
Yes sir
งานนี้เราประมาณ3 ชั่วโมงเป็นเวลาคิดไปแล้ว1 ชั่วโมง
ไปดูลับอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่า เป็นสีขาวครับ
แล้วถ้าพูด
วันนี้ชีเป็นสีขาวทั้งตัวเป็น all white ไป
วันนี้ ชีวันนี้ชีเป็นสีข
อี
ชีเป็น all white ไป
าว
แล้วชีแบบมีความแบบเย็น
และ
ไม่ถึงอะไรไม่ถึงอะไรเย็น
มีความเย็นไง
อ๋อมีความเย็นเป็นคน
ใจเย็น
มีความ
ใจเย็น
เป็น feel นั้นไปเป็น
ไปแล้ว
feel แบบที่มีความอากาศเย็นอยู่ในตัว
เป็นโอลาฟ
ครับผม
แล้วพี่เต้ยคิดว่าเฟิร์สวันเป็น character ไหน
First one เหรอฮะเป็นเจ้าหญิง
เฮ้ยของผมเฮ้ย
แล้วหญิงอะไร
ต่อ
เจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรดี
คาดหวังเลยนะเนี่ย ไหนลองหมุนตัวซิให้เขาดูหน่อยว่าเราเหมาะกับการที่จะเป็นเจ้าหญิงไหนในดิสนีย์
เออ moonwalk สิ moonwalk สิ
<laughs>
<laughs> เอามันฝืดเหรออ๋อโอเคโอเค
เป็นเจ้าหญิงองค์ไหนในดิสนีย์ดีฮะ
เจ้าหญิงออโรราก็ได้ครับ
โอ้
เป็นออโรราไป
เป็นแบบว่าขี้เซาเวลาหลับแล้วเขาสวย
ทำไม
อ้าว แล้วเวลาอื่นอ่ะ
ขยายความสิ
เอ้า
หลับแล้ว
เวลาอื่นก็น่ารักอยู่แล้วแต่เวลาหลับก็จะมีแบบมันจะมีความแบบ
อ้าว
ไม่รู้สิมันน่ามอง
แล้วเป็นเติ้ลคนเดียวที่ได้มอง moment นั้น
งั้นเดี๋ยวผมหลับตรงนี้เลยทุกคนจะได้เห็น
<laughs> ทำงานก่อนทำงานก่อน
ทำงาน
ครับผม
แล้ว เจ้าชายนี่เขามาปลุกออโรราด้วยวิธีการอะไร ถามเป็นความรู้
เขย่า
เขย่าอาจจะเป็นเขย่า
ตื่นอย่างเงี้ยตื่นอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นเขย่า ครับผมขยับมาหน้าหน่อยไหมมันตกแสงไหมฮะ
ตกแสงตกอะไรไป
ถ้าตอบสโนไวท์ก็เผื่อจะได้จุมพิษอย่างงี้เนาะ
ก็ไม่รู้
เฮ้ย
อะไร
<laughs>
เขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งน่ารักกันสองคนเลยอ่ะทุกคนกรี๊ดกันได้นะครับบางทีเราฟินอยู่ข้างในเราต้องกรี๊ดออกมา
พี่เป็น introvert กันครับผม
เขาส่วนใหญ่เขาเป็น introvert กัน
ใช
แต่วัน่นี้เรามีเจ้าหญิงมากันหลายองค์เลยล่ะ
จริงครับ
เหมือนรู้ว่าพวกคุณจะแต่งเป็นเจ้าชาย
แต่งตัวเต็มกับผมอีก แต่สวยแต่สวย
ใช่และมีมินนี่เมาส์มาด้วย
มาก
live action เลยเวอร์ชั่นคนแสดงก็มีเหมือนกัน
น่ารักมาก
ในวันนี้
มากมากครับผม
ทำไมคุณสองคนไม่แต่งเป็นมิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์มาล่ะ
เขาไม่บีบผมไงถ้าเขาบีบผมแต่งมาแล้วจริง
อ๋อ นี่
จริง
จริงโอเค
ครับผม
ถ้าพูดถึงดิสนีย์อีกหนึ่งอย่างอย่างที่พี่เติ้ลพูดไปก็คือพูดนึกถึงเพลง
เพลง
ของประกอบ
เพลง
ผมชอบ Frozen นะฮะ
อ๋อ
ใช่
ผมไม่ชอบ Frozen ไง
ขอฟังสักหน่อยได้ไหมล่ะ
เออเด้อ
ฮะ
อ๋อรถอ๋อรถ
อ๋อ
ฮะ
คุณอยากฟัง Let It Go จากเติ้ลใครอยากฟังขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว
ว้าว
นี่มวลมหาประชาชน
ร้องเจ็ดคำเจ็ดคำ
มันร้องได้เหรอฮะ ไม่ลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เป็นเปลี่ยนคำก็ได้เป็นภาษาอังกฤษ
นิดเดียว
โอเค
Spurring
ฮะ
ก็ได้ลองดูไหม
อันนี้เวอร์ชัน
อ่ะเป็น feel นั้นอ่ะ
เอาว่า
อ่ะ
ลองดู
พร้อมกันเดี๋ยวช่วยกัน
อ่ะผมด้วยเหรอ
พร้อมกันไงก็เราเพลงเดียวกัน Frozen เหมือนกัน
อ่ะ
อ่ะ
one two three
Ringing car, can the star, can strike hard, storing it high, raining holy, it is cow, and the swing it high the style.
Let's go and just try ก็ไม่ได้
อ่า
ต่อสูงนะสูง
Breaking the side
ต่อ
and the score high.
โอ้
คุณ
เป็น feel นั้นไป
แล้วคุณรู้ไหมว่าวันนี้เซ็นทรัลเวิลด์มีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะ
หลบลิขสิทธิ์
เออหลบลิขสิทธิ์แต่เขาจะแจ้งเราเรื่องบิดเบือนเขาให้เสียหายอีกทีหนึ่ง
ผมพี่บอก อาจจะยังอาจจะยัง
ขอโทษครับผม
แต่น่ารักนะ ถือว่าเป็นภาษาที่ 26 ของเพลง Let It Go เลยล่ะ เดี๋ยวเวอร์ชันนี้จะอยู่ใน
ใช่ใช่ใช่
X ตลอดไปเลยล่ะ
ครับผม
น่ารัก โอเค อ่ะทั้งคู่ได้มีโอกาสไปเดินที่One
ครับ
Lifestyle Pop Up Store กันหรือยังครับ
ครับผม
คุณชอบสิ่งของสิ่งไหนบ้างในร้านบ้านโบแดงไว้ให้ใครมองคนเดียวก็ไม่รู้ ผมก็ชงไปตามหน้าที่ผมครับคุณ
ครับผม
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีอีกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าต่างๆ หรือว่าเป็น Toy Story Collection ที่ collab กับประเทศไทยศิลปินไทยก็มีที่สองหนุ่มเคยมา
อ่า มี
ใช
ใช่ใช่ใช่ครับ
่
แล้วก็มีเสื้อนี้ด้วยนะ เสื้อยืดเรืองแสง คุณเห็นหรือยังมันเลิศมากมันเก๋มาก
อันไหนอะครับพี่
เดี๋ยวเราไปดูกันหลังจบงานโอเคไหมโอเค
ได้ครับ
มันสวยมันเลิศเลยล่ะ
ครับผม
ฉันชอบ energy ฉันส่งให้มาก
ครับ
ครับ ต่อกันดีกว่านะครับผมอ่ะเชิญชวนทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่
ได้ครับผม
Once Life ติด First One มาแล้วเนี่ย
ครับผม
Once Lifestyle Pop Up Store กันหน่อยครับ
ครับ
One Lifestyle Pop Up Store นะครับผมก็
ครับ
Yeah.
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมแบบว่าใครที่เป็นเหล่าสาวกดิสนีย์
อ่า
หรือแบบอาจจะไม่เป็นก็ได้แบบอาจจะแบบเคยเห็นแล้วแบบ ต้องเข้าไปดูก่อนมันจริงมันมีแบบสินค้าให้เลือกมากมายแล้วแบบน่ารักทุกอันจริงๆนะครับก็
Yeah.
จริงอยากให้เข้าไปดูก่อนผมว่าถ้าเข้าไปดูไม่ออกมามือเปล่าแน่นอนเพราะว่า
จริง
นี่
แบบคือทุกอย่างคือน่ารัก
มันเดินแล้วมันเพลินเนาะ
จริงครับ
มันเดินแล้วมันแบบอยากอยู่ข้างในแบบว่าอยากเลือกซื้อแบบทั้งวันเลยอะ
ใช่เป็น feel นั้นไป
อย่างละหนึ่ง
จริงครับ
อย่างละหนึ่งไป
ทุกอย่างนั้นอ่ะมีชาวต่างชาติเราก็ต้อง
จริงจริง
speak เป็นภาษาต่างประเทศด้วยซิ ลุยเลย
Oh yes, for
<laughs>
the international fan is
ย่า
Yeah ขอเป็นเสียงมิกกี้เมาส์ด้วยสองขอเป็นเสียง
อ๋อเป็นเสียงมิกกี้เมาส์ด้วย
One Lifestyle Pop Up Store
เอาเออ
One Lifestyle Pop-Up Store is going a holy arena is just working a whole day and it's trying to get what story now story how to stop it now.
เย่แล้วเติ้ลแปลเป็นด้วยสำเนียงโดนัลด์ดักด้วยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ถนัดเลยแม่ชอบทำ
ยังไงยังไง <laughs> พี่ทำตอนไหน <laughs> ผมทำเป็นปกติได้ไหม
อ่ะได
ครับผมก็เชิญชวนทุกคนมาครับก็มีแบบสินค้าน่ารักมากมายแบบมาเดินตรงนี้มันแบบมัน
้
feel อ่ะมันแบบ มันเป็น feel นั้นไปคือทุกคนเข้าไปอ่ะต่อให้ทุกคนจะแบบไม่ใช่แฟนดิสนีย์หรือว่าเป็นแฟนดิสนีย์อยู่แล้วยังไงก็ต้องแบบได้ออกมาสักชิ้นหนึ่ง
จริง
ใช่
จริง
เผื่อใครยังไม่มีโอกาสยังได้ไปดิสนีย์แลนด์ต่างประเทศเราก็มาช้อปปิ้งกันที่นี่ได้มีของน่ารักติดไม้ติดมือถึงวันที่
เป็น feel นั้นไป
6 มกราคม 2026 นะฮะ
ถูกต้องครับผม
ให้เขาถ่ายไปพี่ชอบ
<laughs> ครับผม
พี่ชอบไงพี่ชอบอ่ะโอเค เดี๋ยวเราให้เติ้ลเฟิร์สวันไปเตรียมตัวสำหรับ benefit กันหน่อยอ่ะ